ดอะสะใจมาก สะใจไหม อันนี้ถ่ายคลิปไว้ ถ้าเราใช้เครื่องมือตัวนี้คล่องใช่ป่ะ มันจะประหยัด
ครับ
มันไม่ได้เร็วหรอก แต่บางอันที่ก็บางอย่างก็เร็วนะใช่ป่ะ บางอย่างก็ช้า แต่ว่าก็คือมันประหยัด มันใช้ต้นทุนน้อยกว่าคนอื่น
แสดงว่าถ้าเราเข้าใจตัวนี้ปุ๊บแล้วก็ไปต่อยอดคันอื่นได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ ผมอยากจะบอกว่า เฮ้ยมันหนักอะดิประเด็น
ครับผมถือโทรศัพท์
มันจะดีเหรอ โคตรหนัก เมื่อยก็เมื่อย
อืม ยอด
อันนี้ทำให้เด็กมันดู อันนี้ซูซูกิเลยนะ เซียใช่ไหมโอเค
เซียดครับ
ขอบคุณมาก ไป เดี๋ยวเราไปเรียนกันต่อนะ
โอเคครับ
เจ๋งไหม เจ๋งไหม เจ๋ง
ยอด
ถือ ไว้ก่อน
very good.
ถือ